ค่ะ วันนี้เราจะมารับคำทำนายจากไพ่ยิปซีนะคะ มาในหนึ่งคำถามนะคะ วันนี้ มาในคำถามนะคะ คำแนะนำคำตักเตือนแจ้งเตือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกเรานะคะ ผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ขอไพ่4ใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะแนะนำอยากแจ้งเตือนเรานะคะ ใบแรกนะคะ The Chariot ใบที่2นะคะ The Temperance ใบที่3นะคะ Seven of Swords นะคะ ใบสุดท้าย Three of Chariots นะคะ ค่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะแจ้งเตือนเรา อยากจะแนะนำเราผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการเดินทางอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนเส้นทางนะคะ เปลี่ยนยานพาหนะ เปลี่ยนเวลานะคะ อะไรต่างๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมาจากว่าในเรื่องของการเตรียมตัวเรารอบคอบหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารนะคะ การตรวจเช็คยานพาหนะนะคะ ซึ่งถ้าไม่พร้อมนะคะ ต้องมีการอาจจะขอความช่วยเหลือนะคะ ปรึกษานะคะ อย่างเช่นถ้าเรามีการเดินทางโดยเครื่องบินเนาะ เครื่องอาจจะดีเลย์นะคะ อาจจะไม่ได้มาตามไฟล์ตามเวลาที่ ตั๋ว ticket โชว์ไว้นะคะ เราอาจจะต้องมีการสอบถามทางเจ้าหน้าที่หรือว่าติดต่อ เช็คก่อนออกเดินทางนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ The Karma นะคะไพ่บอกว่าท่านในกรณีที่อาจจะมีการเดินทางตอนกลางคืนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของฝนตกพายุนะคะ ให้เราเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารผ่านไพ่นะคะ จะเป็นในเรื่องของการเดินทางเนาะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ให้เราเตรียมพร้อมในเรื่องของยานพาหนะ หรือมีการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ก็ให้เช็คในเรื่องของเอกสารนะคะ ให้ตรวจสอบตลอดเวลาว่าไฟล์มีการดีเลย์หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ เดินทางเองนะคะ อาจจะดูเช็คในเรื่องของเส้นทางนะคะ ว่าเส้นทางที่เราใช้โดยปกติมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม เส้นทางนั้นอาจจะมีการปิดนะคะ ซึ่งอาจจะต้องหาเส้นทางอื่นนะคะ ต้องมีการเช็คไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะ เส้นทางการเดินทางนะคะ นั้นก็ให้ เราตรวจสอบวางแผนดีๆสำหรับการเดินทางนะคะ